ทำเนียน ทำเนียน คุณผู้ชม ทำเป็นเนียน มันมีแอบแฝง เดี๋ยวจะเปิดให้คุณผู้ชมดูว่ามันแอบแฝงอะหยัง อ๋อ นี่ กาแฟของข้าเจ้า ใส่น้ำตาลหนึ่งก้อน เพราะบ่ได้กิ๋นเลย ยางลบจ่อมเข้าไปในกาแฟแล้วคุณผู้ชม เปาะ อีเฮ้ย บ่ได้กิ๋นละ ยัง ยัง แยกย้าย จบข่าว เลิศชะแมนแตน ไอ้แมนหันปุ๊ด แกล้งคนอื่นก้า มีความสุขเนาะ เอาไอ้ไส้อั่วว่าเต๊อะ ซื้อเหมือนกั๋น แก่น 10 บาท กระป๋องนี่เต้าใดก็ 60 บาท มาดูกั๋นค่ะ
มันมีสีม่วงด้วย สีแดง
เออ น่ากลัวว่ะเฮ้ย
เฮ้ย หอม
กิ๋นวันแก่นปอละอ้วน เดี๋ยวอ้วน
เออ นี่
มีสีหยังนักสุด สีหยังน่ากลัวสุด
สีม่วง
แก้วต๋าสีม่วงน่ากลัวสุด เหมือนแก้วต๋าคำน่ากลัวเนาะ
สีแดงน่ากลัว สีแดงนักสุด
สีแดงนักเหลือเปิ้ล
ลองจิ้มสีเขียว
ต้องครบอี้เปิดอะ อ๋อ แล้วมันก็จะเอี้ย
อ่ะ แกะแบบอี้ อ่ะ แกะแบบอี้ มันจะแกะยาก มือนี่
ละอ่อนบ่มีแฮงเนาะ ครบไปเลยเนาะ เฮ้อ เพคะ แต่งหน้าฟินอย่างโว้
<laughs>
เฮ้ย ไส้อั่ว ไส้อั่ว ฟังเตี้ย ไส้อั่ว ฟังเตี้ย อั่วแกะแหมอันนะ สีแดงก็ได้ แล้วก็คิดแต่งเอาสีแดงมาแปะกะต๋าปะ หั้น อันแก้วต๋าแดงข้าง แก้วต๋าเขียวข้าง เออ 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 ต้อนรับ ต้อนรับวันนั้น 12 เป็งหน่อย กู้ กู้ กู้
มันจ๋าสุด
ปอเน่อ อันนี้สองแก่นปอละ
ก็เหลือ 12
ได้กี่แก่น
มี 12 แก่น
ได้ 6 วัน วันสองแก่น กิ๋นนักบ่ได้เดี๋ยวเบาหวาน เบาหวานหยัง
เบาหวานถามหา
เบาหวานถามหาเลย ผ่อแขนนะกะ เป๋นป้องเป๋นป้องอะ
ขาว ดำ